ทำความเคารพคุณครู
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียน ครูมีเพลงมา ให้ฟังให้เต้นกันก่อนนะคะเป็นไงอยากเต้นไหม ถ้าอยากเต้นก่อนอื่นเราจะต้องมาดูเนื้อเพลงก่อนว่าเฮ้ยเพลงนี้ร้องยังไงถูกต้องไหมคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังแล้วหนูอ่านตามครูทำได้ไหมคะ ทำได้เพลงที่เราจะร้องในวันนี้คือเพลงปาปาป้า
ปาปาป้า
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 สระอาปาป้า
สระอาปาป้า
มีกบตัวใหญ่
มีกบตัวใหญ่
ในกระเป๋าคุณป้า
ในกระเป๋าคุณป้า
พอได้ไหม ลองอ่านเองหนึ่งรอบแล้วเราจะเข้าไปสู่เพลงแล้วก็เต้นกันโอเคไหมคะ พร้อม one two three
ปาปาป้าสระอาปาป้า มีกบตัวใหญ่ในกระเป๋าคุณป้า
เก่งมากค่ะคราวนี้เรามาใส่ท่าทางกันดีกว่าปาปาป้าเราจะเอาอยัางไงดีคะอย่างนี้เหรออ่ะปาปาป้าสระอาล่ะ สระอาทำอย่างนี้เห็นไหมคะเป็นรูปตัวสระอา ติดแล้วค่ะพี่ สระอาปาป้า มีกบล่ะทำไงดี มีกบตัวใหญ่ในกระเป๋า พอได้ไหมคะ ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น เร็วเร็วเร็ว พร้อมนะ ร้องเพลงไปด้วยนะคะเต้นไปด้วยเอาโยกเอวเยอะๆโอเคไหมคะพร้อมหนึ่งสองสาม ระหว่างโยกตัว ปาปาป้า มีกบตัวใหญ่ในกระเป๋า อ้าวปาปาป้าสระอาปาป้ามีกบตัวใหญ่ในกระเป๋าคุณป้าอ้าวโยก อ้าวโยกตัวเยอะๆ สุดยอด สระอาปาป้าอ้าว ในกระเป๋าคุณป้าอ้าวปาปาป้าสระอาปาป้ามีกบตัวใหญ่ในกระเป๋า
มีกบตัวใหญ่ในกระเป๋าคุณป้า
เก่งมากร้องเพลงจบไปแล้วถูกต้องไหมคะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับเพลงอะไรเกี่ยวกับอะไรคะ
สระอา
สระอา อย่างเช่นคำว่าปลาปลาสะกดยังไง
ปออาปา
ป้าล่ะสะกดยังไงคะ
ปออาปาปาไม่ถูก
เห็นไหมมันเป็นคำที่มีสระอาถูกต้องไหมคะ เดี๋ยวครูจะทวนคำสระอาที่เราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้นะคะคำแรกคำนี้อ่านว่าอะไร
กายา
อ่านว่าอะไรนะคะ
กา ยา
กายาสะกดยังไงคะ
กอ อากายออายากายา
เก่งมากต่อไปคำที่สองคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
คาถา
คาถาสะกดอย่างไร
คออาคาถออาถาคาถา
รู้จักคาถาไหม
คาถา
อย่างเช่นหมอผีโอมจุก คาถาให้มาปกป้องของ โอม ให้ดิชาเป็นผู้ชายอย่างนี้แบบนี้เขาเรียกว่าคาถานี้ครูจะให้สระอาที่เรารู้จักเนี่ยพาไปหาตัวสะกด นะคะ เดี๋ยวคอยมาดูกันว่าวันนี้ตัวสะกดที่ครูจะพามาเนี่ยมันคือตัวอะไรนะคะ แต่ก่อนที่หนูจะเรียนจบชั่วโมงนี้แล้วหนูสามารถ ต้องบอกครูได้ว่า คำนี้ตัวอะไรเป็นตัวสะกด 2ต้องอ่านและเขียนคำที่ เป็นสระอาแบบมีตัวสะกดได้นะคะจบชั่วโมงนี้นะโอเคไหมคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าวันนี้ครูพาใครมานะคะเรามาทบทวนมาตราตัวสะกดทั้ง8มาตราก่อนนะคะมาตราแรกอันนี้คือตัวอะไรคะ
กอไก่
กอไก่ใครจำได้บ้างว่ากอไก่อยู่ในมาตราแม่อะไรคะ
โก
แม่
โก
กบนั่นเองต่อไป แม่อะไรดีนะ
แม่โก
ตัวนี้ตัวอะไรคะ
โกใบไม้
บอใบไม้ เป็นมาตราอะไรเอ่ยใครจำได้
โก
แม่กบกบแล้วไงเมียวเมียว ฮะกบเหรอกบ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 เหรอกบแล้วไงกบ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 แม่กบนะคะต่อไป ตัวนี้ล่ะ
ดอเด็ก
ตัวอะไรคะ
ดอเด็ก
ดอเด็กดอเด็กอยู่ในมาตราแม่อะไรเอ่ย
โก
แม่กดถูกต้องเก่งมากค่ะ ต่อไป ตัวอะไรคะ มอม้ามอม้าอยู่ในมาตราแม่
โก
แม่ กลมนั่นเองนะคะ ต่อไปตัวนี้ตัวอะไร
นอหนู
นอหนูอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ
โก น
แม่แม่กล
โก
แม่กลคือตัวนอหนู ต่อไปตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย
แหวน
วอแหวนวอแหวนอยู่ในมาตราแม่ โก ถูกต้องเก่งมากเลยยังจำได้ด้วยนะคะแม่โก ตัวอะไร งองู
แม่โก
งองูอยู่ในมาตราแม่เลยคะ แม่กงแม่ก ต่อไปตัวสุดท้ายตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย
กอยา
ยอยักษ์คือแม่อะไรคะ แม่เกยนั่นเองนะคะทั้งหมดกี่มาตรา
แปด
คราวนี้ถึงคิวหนูแล้ว วันนี้อยากเรียนมาตราแม่อะไรเอ่ย
แม่
แม่อะไร แสดงว่าวันนี้อยากเรียนแม่อะไรคะ แม่โกงได้เลยจัดไปเลยวันนี้เราจะเรียนสระอาพาหาแม่โกงนั่นเองนะคะ เมื่อกี้เลือกตัวสะกดแล้วถูกต้องไหมคะตัวสะกดของเราคือตัวอะไรนะวันนี้ งองูวันนี้ครูเสกมาให้แล้วงองูที่ครูจะมาให้ดูนะคะพร้อมไหมพร้อมดูไหมคะ โอ้ มาแล้วเป็นไงเวทมนต์คาถาครูเมื่อกี้ครูเสกมาแล้วโอ้ มาแล้วนะคะ คำแรกกอางอกลาง
ก
กออางอกลางสระอะไรมีสระอะไร สระอาตัวอะไรเป็นตัวสะกด
งองู
ตัวอะไรเป็นพยัญชนะ
กอไก่
เก่งมากคำต่อไปใครอยากออกมาอ่านให้ครูฟัง ดิชายกก่อนครูเห็นดิชายกก่อนมาเลย เดี๋ยวเพื่อนอ่านตามนะคะพร้อม 1 2 3
บออางอบางบออางอบาง
ถูกต้องต่อไป จับพุง จับหัวจับไหล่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 จับหัวจับยกมือเย้
คุณนั่นทำเขาฝืนอ่ะ คุณนั่น
มันเป็นเทคนิคของครูให้เธอเมินกันก่อนใครมีสติที่สุดคนนั้นจะได้นะคะ ต่อไปฟังเพื่อนอ่ะ
คออางอคางคออางอ
เก่งมากคางอยู่ตรงไหน
คาง
คางของเรานี่ตรงนี้ได้ครูมีเกมมาให้เล่นมีกิจกรรมมาให้เล่นนะคะเป็นกิจกรรมสื่อทีวี วันนี้ทุกคนจะได้ออกทีวี รู้ไหมรายการอะไร หนูน้อยอ่านได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมนี้ออกทีวีเป็นนักข่าวกันหนึ่งวันโอเคไหมคะ มาแล้วครูเสกมาอีกแล้ว ทีวีวันนี้เราจะได้ออกทีวีเป็นนักข่าวในการอ่านโอเคไหมคะวันนี้รายการอะไรที่เราจะออก
รายการหนูน้อยอ่านได้
รายการหนูน้อยอ่านได้เล่นยังไงคะครูหนูเล่นไม่เป็นค่ะวิธีการเล่นนะคะเดี๋ยวครูจะแจกนี่บัตรพยัญชนะให้คนละ5ใบ คุณก็เลือกเองเลยคุณก็สุ่มเลือกครูก็จะให้เลือกพอเลือกครบคนละ5ใบแล้วจากนั้นเล่นยังไงต่อคะครูขาหนูไม่รู้ค่ะ ครูก็จะร้องเพลงว่า อย่างสมมติครูมีนอนหนู ครูก็จะร้องนอหนูอยู่ไหนนอหนูอยู่ไหน อยู่นี่
อยู่นี่ครับ
มาผสมสระอา มาเร็วไวครูก็มาแล้วอ่านว่านออางอนาง
นออางอนา
แบบนี้โอเคไหมคะ เข้าใจนะ
จ้ะ
เดี๋ยวครูจะให้เลือกพยัญชนะเลือกเองด้วยดูซิใครจะได้อะไร
แล้วสามตัวเหรอครับ
สามตัว ตอนนี้ทุกคนได้แล้วถูกต้องไหมคะดูตัวของตัวเองไว้นะคะพร้อมที่จะมาอ่านหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมที่จะออกรายการทีวีหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวครูจะ มีจังหวะเพลงประกอบด้วยจะได้เฮ้ย จะมาออกแล้ว
ผมก็ต้องได้ออก
พร้อมนะคะ อย่าลืมช่วยครูร้องเพลงด้วยนะคะตัวแรกนอนูอยู่ไหนนอนูอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ
มาผสมสระอาเอ้ามาเร็วไวฟังเพื่อน
นออางอ นางนออางอนา
ถูกต้องไหมคะถูกต้องแต่ขออีกนิดนึงได้ไหม
ถูกต้อง ได้
ออกมาแบบไม่ใช่ผีซอมบี้ นอ อางอนางเธอจะมากินครูใช่ไหม
ไม่
ขอให้มันกระชับ กว่านี้นออางอนางตื่นต้องตื่นนอนโอเคไหมคะ
แล้วตื่นค่ะ
ต่อไป รอเรืออยู่ไหนรอเรืออยู่ไหน
รอเรือ อยู่นี่ค่ะ
มาผสมสระอาเอ้ามาเร็วไว
มา เร็วไป รออางอรางรออางอราง
ต่อไปปอปลาอยู่ไหนปอปลาอยู่ไหน
ปอ ปลาอยู่ไหนนี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
ไปผสมสระอาเอ้ามาเร็วไว
มาเร็วไป ปออางอปางปออางอ
ต่อไปจอจานอยู่ไหนจอจานอยู่ไหน
ปาง อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ
ไปผสมสระอาเอ้า
มาเร็ว จออางอจางจออางอจาง
เก่งมากนะคะเราออกรายการไปเรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมคะคราวนี้ครูจะมีกิจกรรมกลุ่มให้ทำนะคะวิธีการทำกิจกรรมกลุ่มเราจะแบ่งเป็น2กลุ่มแบ่งแล้วถูกต้องไหมคะ กลุ่มไหนจะเป็นกลุ่มที่1หัวหน้าเป่ายิงฉุบ ดิชากับข้าวตาเป่ายิงฉุบ
ยังยิงยาวเบายิงฉุบ
กลุ่มหนึ่งนี่กลุ่ม2โอเคไหมคะ
ผมสวยกว่า
เดี๋ยวครูจะเขียนไว้ก่อน
ระบายไม่สวยนะ
กลุ่มหนึ่
ระบายสวย
ง
ระบายไม่สวยเลย
กลุ่มสอง
คนสองรูปอะไรอ่ะ
นะคะเดี๋ยวครูจะให้ไปเลือกนิทานที่ตัวเองชอบกลุ่มละ 1เล่มเท่านั้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะคะกลุ่มละ1เล่มจากนั้นครูคะนิทานจะมาทำอะไรล่ะคะ ให้มาหาคำที่ ผสมสระอาแบบมีตัวสะกดเป็นตัวอะไรวันนี้งองูนะคะกลุ่มไหนหาเจอเยอะสุด ชนะกลุ่มไหนแพ้กลุ่มนั้นจะต้องเต้นให้อีกกลุ่ม
โอ้
โอเคนะคะเชิญมาเลือกนิทานได้เลย กลุ่มนั้นกลุ่มละ1เล่มนะคะคุณคะ สมมติเล่มนี้ไม่มีแล้วสามารถเปลี่ยนนิทานเล่มอื่นได้นะคะ ตัวจับเวลาด้วยนะครูลืมบอก เหลือเวลาอีก3 นาที ครูบอกว่าเปลี่ยนนิทานได้นะคะถ้าเล่มนี้ไม่มีแล้วนะคะ 20 9 8 7อ้าวมีครูเพื่อนเจอแล้ว 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 0 0หมดเวลาวางปากกา นั่งที่ได้ค่ะเดี๋ยวมาดู มาดูค่ะนั่งที่มาดูกลุ่มหนึ่งก่อนนะคะกลุ่มหนึ่งนะคะกลุ่มหนึ่งคำแรกคำว่าอะไรคะ ช้างชออางอช้างช้างไม่โทช้างถูกต้องต่อไป หาง จาง ง
เอ้า
ต่าง
เขาเริ่มโกรธเนี่ย ไม่ได้ออกหาจากสมุด
เดี๋ยวครูตรวจให้ได้ไม่เสียเวลานะคะทั้งหมดกี่คำเนี่ยนับ1 2
ช่างมันไปแล้ว
ช่วยกันนับค่ะ 1
รอก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
14นะคะมาดูกลุ่ม2
ไม่ได้ ช่างมัน แต่เราต้องระบายสีให้สวยกว่า
นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
อุ้ยต่างกันแค่นิดเดียวเองไม่เป็นไรนะคะ
ห่างมากเลย
กติกาเป็นกติกากลุ่มไหนแพ้ต้องทำอะไร
เล่น
เชิญจ้า
รองเท้า
เพลงอะไรดี
รองเท้า ไม่ชอบ
เล่นห่างกันห่างกัน
ตัวเมียตีตัวเมียตี
ห่างกันพร้อมมาร้องเพลง one two three
นกเขามันบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเราแต่แลมอง
ไม่ใช่นกเรา แต่แลมองตัวเมียตีปีก ว้าวตัวเมียตีปีก ตัวผู้
หาแล้ว
ว้าวโอเค ทำดีต่อไปนะคะเราจะมาทำใบงานหลังจากที่เราเล่นกิจกรรมไปแล้วถูกต้องไหมคะใบงานของครูนะคะเป็น pop up ป๊อปคอร์นนะคะป๊อปคอร์นสระอาพาหาตัวสะกดวันนี้เราตัวสะกดที่สระอาพามาคือตัวอะไรคะ งองูวันนี้คุณสามารถ เลือกคำบนกระดาษมาใส่ในป๊อปคอร์นของคุณได้ป๊อปคอร์นทั้งหมดมี10คำใครเบื่อหนูไม่ชอบค่ะหนูไม่อยากได้สามารถไปหยิบนิทาน1เล่มหรือกี่เล่มก็ได้คุณหา คำที่เป็นสระอาแบบมีตัวสะกดเป็นตัวอะไรคะ
งองู
งองูจากนั้นคุณเขียน1 2 3 4 5 6 7 9 10เสร็จแล้วระบายสีให้สวยงาม
เราต้องเลือก
ทำได้ไหมคะ
ได้
เดี๋ยวพักเลย
ต้องทำเหมือนกันเลย
หยิบนิทานมาเปิดหาได้นะคะ
เราต้องระบายให้สีไม่สวย นี่ค่ะเจ้านี่จะมีเราแพ้เขา พ่อเขายกมืออยู่เอาเจ้าสีกับหนู
เปิด
นี่ค่ะเอาเล่มเดิม
เห็นไหมคะ นะคะวันนี้เราเรียนจบไปแล้วสระอาพาหาตัวสะกดวันนี้สระอาพาหาตัวสะกดคือตัวอะไรคะ งองูถูกต้องไหมคะก่อนที่เราจะจบบทเรียนในวันนี้เรามาทวนความรู้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาช่วยครูอ่านนะคะคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดตัวสะกดต้องอยู่ตัวไหน
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายเลยถูกต้องไหมคะอ่านคำนี้ให้ฟังหน่อยสะกดก
งอ กา
ออางอกลางตัวสะกดคือตัวอะไร
งอ
งองูสระคือสระอะไรคะ สระอาพยัญชนะคือตัว
กอไก่
กอไก่ต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรคะ สะกดให้ฟังหน่อย
หอ
ไม่ได้ยินเลยค่ะขออีก
หอ
ตัวสะกดคือตัวอะไรเหมือนกัน งองูนะคะต่อไปคำนี้นะคะ
บอ งอบ
งองอบางตัวสะกดก็คือตัว งองูนั่นเองนะคะ ที่เราเรียนมาในวันนี้นะคะ กลับไปทบทวนความรู้ครูให้การบ้านไปถูกต้องไหมคะการบ้านที่เป็นตัวสะกดแบบงองูอย่าลืมไปทำกันด้วยนะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูขอบคุณค่ะคุณครู
ค่ะ
ไม่กี่จังหวัดเลย